หาบ่ได้หาบ่พอ อันป้าอ่อนป้าอ่อนเบิ่งให้ผมไว้เด้อ
ครับบอกครับ
ผมจะไปสร้างภาพกัน
สองร้อยตัวมันมา
เอ้าคือว่าจั่งซั้น
ไอ้น็อตนี่มีถุงนะ ถุงน็อตเหรอ
ลุงรักอยู่ข้างหลังเจ้า ลุง
นี่บอก
พูดไหมทางเครื่องโต๊ะไหมข้างหลังเจ้า
ต้องเสริมเหล็กอีกไหมเพราะ
ข้างโต๊ะอู้หู
มันยาวไป
ถุงอย่างไรเนี่ย
จับ ผู้ใดเอาผลไม้มาเสียงไว้
ใช่ต้องเสริมค่ะเหล็กที่อ่อนอยู่ด้านนอก
อย่าแนมหาเอื้อยเด้
อืม
ส่วนให้นะคะ
เอื้อยบ่ฮู้นำเด้
ที่รู้ว่าตัวยาว
อ่านแอดมินเจ้าละ
เออจักแม่นจักมื้อใดเอื้อย
ท่าน
เอาเดี๋ยว
ก็บ่ฮู้เด้
เก้าหนึ่งห้า
ว่างไหมนี่รับไหมนี่
ห้านี่เป็น
ฮ้วย
รับรับได้ไหมนี่
เฮ็ดไป
ได้
มั่นใจเปล่า
พู้นน่ะ
นี่ไหมลุง
กระโพดกระโพมักโมมักแตงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลด
ยันต่อยันต่อ
มีมาตั้งสองร้อยตัวไม่พอไม่รู้ใคร
ครบได้เลยเนาะอ่าเหลืองแดงน้ำเงินครับ
ตรวจให้ ค่ะคุณนันศักดิ์
ได้ทำเงิน
เรื่องแรงค่ะคุณชนะจ้าขอบคุณนะคะ
นี่นะนี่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 เห็นบ่นี่
บ่
ขอบคุณคุณนันล่วงหน้านะคะสำหรับเสื้อ
ที่ใส่มองอื่นแล้วก็ ปล่อยเขียน
เอาไอ้นะ นะได้บ่ละไอ้อ๋อ
นะโอ้
อุ้ย
บ่เขาก็สิหยิบไง
เราใส่เราใส่เหลี่ยมสามเหลี่ยมไหม
เออ
เจ็บเจ็บ
เอออันนี้ต้องใส่
ไม่ต้องใส่เลย
เหล็กฉากประกอบผิดเปล่าพี่รัฐเหล็กฉากไม่น่าจะผิดมั้งคะ
ครับอันนี้ต้องใส่
สวยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ก็หยิบไงก็กระจาย
ไม่หรอกนะ
เออเป็นแผนเนี่ย
เออแผนโดน พอยึดตัวนี้เสร็จ
อ่ะ
ถอดเอาขาตัวนั้นมาใส่ตัวกลาง
สวัสดีคุณรัชยารีนะคะ
สี่เส้น
เอาไหม
ลงตัวสุดๆอ๋อค่ะคุณเสือเสือกับโผ
แล้วแก้ว
ไหนแล้วคนขึ้นไปคุณ
หน่อยหนึ่งก็อ่านเนาะ
คุณแพรวาสวัสดีนะคะ
เอ้า แก้วมาเนี่ยนะ
แก้ว
หวยออกแล้วเหรอโอ้ยยังค่ะยัง
ใส่อารมณ์มันเลย
โอ้ย
จักโมงล่ะ
ประมาณสองโมงห้าสิบ
เหรออ๋อ
บ่ายสามค่ะเมื่อกี้บ่ายสาม
ทางว่ารู้คือบ่ให้ได้เล่นเนาะ
อ๋อ ยังเป็นชั่วโมงนั่นแหละ
อยากไม่เป็นไรกดใจให้ค่ะคุณรัชจ้าขอบคุณค่ะ
อีไฟทองนะ
เออ
อืมปลามันลิ้นถืออยู่
เราเล่นยากเลยครับ
โอ้พีเลย
อืม
โอ้ยเพี้ยเด้อ
โง่เลย
ไลค์ให้
อ้าว
อ๋อ แป้งแป้งขอบคุณนะคะ
ในกุญแจอีกตัวนึงเลย
จัดเอา
ชีเจ้า
อยู่ข้างหลังเนี่ย
เอามาใส่นี่เรา
ไลค์แชร์ด้วยนะคะทั้งสองช่องนะคะวันนี้ที่ไลค์สองช่อง
เอาอย่างนั้น
นะ
เอา
เดี๋ยวเอาล็อกล็อกตัวนี้แข็งนะพี่
ฮะ
เออ
ล็อกตัวนี้แข็งแล้วค่อยถอดเอาไอ้
ถอดตัวนี้ออกมา
ถอดเอาขาขามาใส่ตรงกลาง
อืม
ล็อกนี้เลย
จ้ะสวัสดียามบ่ายค่ะ ออมสินออกแล้วค่ะหกสามสองล่างห้าเก้าออมสิน ออมสินออกเร็วมาก
หกสาม
หกสาม
หกสามสอง
อ่าหกสามสอง
โอ้ย
อ๋อเลขปล่อยเข่าสามตัวเลย
โอ้ยจะกุญแจเบอร์สิบเอ็ด
สองห้าหกสามเข่าสามตัว
เอา
มันเบอร์สิบเอ็ดตัวนี้
เบอร์สิบ
ประกอบชั้น
ก็นี่มัน
ชั้นใส่ของ
เออ
สวัสดีคุณมายานะจ๊ะ
ให้ป้าแตนนะคะ
ไหน
พยาพลบอกว่าเบอร์สิบมา
อ่าช่วยมีเสียงค่อย
ไหน
มันซื้อเบอร์สิบเอ็ดมาแบบ
ค่ะอ๋อ จ้ะ
ตัวไหนตัวไหน
สิบเอ็ดถูกแล้ว
เป็นแล้วคุณแดนเป็นไง
เออมันมันบอกให้เอากุญแจเบอร์สิบมามันซื้อเบอร์สิบ
เสียงมันจะ
อ่ะอันนี้
เอ็ด
รบกวนสมาธิช่าง
สิบอ่ะ
อ้าวเบอร์สิบเอ็ดบอกเลย
อันหนึ่งสิบอันหนึ่งสิบเอ็ด
เออเอาแล้วคนนี้
ตัดผมร้านไหนเมื่อวานดูแล้วค่ะเสียงน่ารักมากอ๋อรัก
โอ้ แม่บ้านเนี่ยเนาะแม่นี่แม่ ก็
อืม
ทุกคนนะคะ
บอกว่าเบอร์เบอร์สิบเอ็ดอยู่ในนอกมันเบอร์สิบเอ็ด
รักรักลุงซื้อที่รอ
เนี่ยนี่นี่เบอร์สิบเบอร์สิบเอ็ดได้เนี่ย
อ่า
ที่รอมาลอง
อ่ะไหน อันนี้สิบ
อ๋อที่รอมาเหรอ
ว่าอันนี้สิบเอ็ด
อืม
เนี่ยอันนี้สิบ
นี่สิบเอ็ดสิบสอง
ใช่ป่ะผมถือเบอร์สิบเอ็ดมาได้เลยเห็นไหมไหม
อืม มีไหมเนาะ
ไหนไม่ได้ หัวน็อตไม่ต้องไม่เสมอเบอร์
ไม่บอกเขาแล้วว่าเบอร์สิบแต่เราบอกเขาแล้วว่าเอาน็อตเบอร์สิบเด้อ
อ๋อจากเสียงเบาเสียงเบาจ้าคุณสอนให้แล้วขอบคุณนะคะ
เบอร์สิบเอ็ดมีตัวเดียวตรงนั้นอ่ะ
สิบสองพอไม่มี
ไว้ให้มนโอมบ้างสิอ่ะ
อืม
ดูหนึ่งเก้าลุ้นลุ้นโอ้ลุ้นลุ้น
มีปัญหาบ่สิ
ไม่ได้
ว่าอะไร
อ่ะ
ผมมีเด็ดเหรอ
เอ้า
ไม่บอกไปโชก้า
ไม่ยังบาดถือย่างใช้บาดเนี่ย
ยากยังวะ
ไม่บอกไปโชก้าจะได้น้องไม้มา
อ้า ว
ผู้ใดไป
โทษเฮ็ดโทษนี่บาด
<laughs>
ฮะ
ผู้ใดพากระเป๋า
ไม่มองอยู่บ่
กระเป๋านักเรียนมาป่ะนะ
จำไม่ได้ว่าว่างไปใส่
มันเฮ็ดพวกเฮ็ดโทษเราก็เดือดเลย
ฮักแค่
เอาอย่างจะบ่มีหมองว่างเสื้อผ้าเจ้าหลายร้านเจ้าไง
เต็มห้องเต็มห้องเลยนะ
<laughs>
ได้
โทษเนี่ย
ไปโชก้าจะได้นอมา
จะได้เจ้าเป็นลกกาอะไรก็ได้น้องใหม่
โอ้ ป้าแตนก็ได้หมวกงามแท้ซื้อมาใบจักบาทน่ะนะหมวกนั่นน่ะคักดี
ใส่วะใส่วะ
เออเป็นตาปิด
ไม่เห็น
ไปแจเบอร์สิบเอ็ดนะ
เป็นตาปิด
บ่เห็น
นั่นแท้
ผมมาผมถือของมันต้องอยู่ดิ
ปิดหน้าปิดตาดีหมวก
น่าจะเป็นแบบตัวยูเนาะมีคนบอกว่าเป็นแบบตัวยู
เออสีขาวๆไหม
มันใช่ถืออยู่
บอกมันสีมี
ได้
ไปแจเบอร์สิบเอ็ดสีขาว
ได้จักนาทีแล้ว ยัง
ผมพอจะได้หาที่
บ่
พี่อ๋อหุบพุ่งแน่
บ้าน
ขาแมวขาแมวเออ
บ้าน
โอ้ย
ใจเลยใช่ค่ะสวยค่ะสวยเข้ากับผ้าม่าน
ไม่เห็น
สีเหลือง
ลำบากเลยเนาะ นั่นไม่มีจ้อย
อ้าวสิบเอ็ดเอเอสซีเอามาแล้ว
ผ้าม่านออก
ผมอะไรผมหาไม่เห็น
ตัวนี้
บ้านก็ออกเหลืองเหลือง
ถ้ากันยังหาอยู่
อ่ะเราขายเราใส่ที่
สีขาวอ่ะ
มันจะเป็นอันเบอร์อะไรสีขาวผมว่าเสียเนาะหรอเนาะ
ขาช้ำ พื้นไม่ให้เป็นรอยอ๋อเอาถุงเท้าก็ได้จ้ะ
ไอ้เบิ้งในถุงรู้ไอ้
อะไรพี่เอาใส่รองเท้าเบอร์อะไร
นั่นแหละถุงนั่นแหละถุงทับอยู่หันน่ะ
สี่
นั่น
เออนั่น
สิบสาม
เออ
แหละ
เอา
สิบสามคุณธัญญาสี่สิบสามไม่ใส่รองเท้าเบอร์
อืม
ตัวล่าง
สี่สามมาสี่สามคุณธัญรัตน์
ตัวล่างเรา
ล็อกตัวล่าง
สวัสดีคุณจิรพงศ์นะคะ เหล็กหนาไม่เท่ากันเนาะก็เบอร์ไม่เท่ากัน เอาเต็มกล่อง
โอ้ยได้แอร์แล้วไม่ได้เลย
ตัวเดียว ก็ซื้อมาตัวเดียว
หนาวเลย ดูแอร์ไม่ได้เลย
คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ
อ้าวพวกเขาไปใส่ละ
ออกไปข้างนอก
ลุงพลออกออมสินสามตัวตรงเลยอ๋อค่ะคุณลิสา
นอนแอร์
วันก่อนถูกหวยก็เสื้อตัวนี้ไหมลุง
หืม
วันก่อนถูกหวยก็เสื้อตัวนี้ไหมลุงงวดที่แล้วไหม
ตัวนี้มั้ง ตัวนี้แหละถูกหวยหกตัวสองใบหกใบ
เอาแล้ว
มือนี้ที่ก็
ใส่ตัวนี้แหละ
ตัวเลข
ถือ ถ้าวางสั่นมือนี้ผมก็สิถือสั่น
หกสามสองมันออกไปแล้วเนี่ย
ให้ได้เด้องวดนี้เด้อถ้างวดนี้บ่ได้เจ้าไม่เจ้าอยู่เด้
ออกออกออมสินตลอด
ก็ให้หวยไปแต่สี่ตัวนะสองห้าหกสาม
ถ้างวดนี้บ่ได้ข่อยเจ้าไม่เจ้าอีกเด้
ชมการชม โอ้รถนี่มาตัวเดียวซ่าเลยเนาะนี่ไข่ควงตัวเดียวเนาะ
อืม
เอาไอ้คันผมถึงกลับมาอีกอันนึงเอา
ไม่ใส่จะไม่ใส่
อยู่รถผมพุ่น
ไปเอามาไปโอ้ ไปเอามาเลย
ได้ครบแปดนาทีไป
ยัง
ย่างติเอาครบแปดนาทีลงให้น้ำไปเด้อ
ยังนาทีหนึ่ง จ้า
พิซซ่า
จ้า
พิซซ่าพิซซ่า
ลืมตัวนี้ ลืมลืมกุญแจรถอยู่ที่
วันนี้ใส่เสื้อตัวเล็กเลยทำให้อ้วน
โอ้ยจะไปจ้องไหลเนี่ย
มันบ่ได้เกี่ยวกับเสือผมว่าน่ะอย่าสิไปโทษเสือ
โอ้ย
เจ้าอย่าสิโทษเสือไอ้
หั่น ชิดได้แล้วได้หั่น
เอาใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วอีกสิบห้าวิเจ้าอย่าสิโทษเสือเจ้าเข้าใจบ่
ฮุบจนไม่รู้จะฮุบยังไงเลยเฮ้ย เออ
นะครับมันเห็นเวียกกันงานนะครับผม
ครับ
พี่อ๋อเพิ่งกระถ่ายคลิปไปนะครับเพิ่นเบิ่งลุงเฮ็ดเวียกครับ
โอ้ยเนาะตอนถ่ายก็ตอนทำก็มาเห็นเนาะ
โอเคครับคลิปนี้เอาไว้สำหรับกันด้วยครับผมสวัสดีครับ
โอ้ยอยากนอนแท้นี่บัดนี้เย็นแท้
อยากก็นอนแหละแม่เพราะมีผู้ใดห้ามเด้
ว่าเนี่ยเสื้อเสื้อตัวนี้บ่เสื้อตัวนี้บ่ถูกหวยงวดที่แล้วนี่
ฮะ ใคร
หนึ่งเจ็ดนั่นน่ะ
คิดว่า ใช่ใช่
เอาแล้ว
หนึ่งเจ็ด
นี่
ใส่ตัวนี้แหละ
อ้ายเสื้อแดงเนาะ
ป้าแตนถึงมาก็ตกใจเลยครับ ไม่ได้เดินตรงไหนบัดนี้วะ
หืม ไม่ทับเสร็จแล้วก็
ตั้งแอบเนาะ
ทำแอบเป็นตัวยู สองตัวนั้นออก
อ๋อเอาตัวน้อยออก
อืม
อืมแต่ตัวเก่าที่เขา ให้มาออกไปใส่ชั้นวางที่อื่น อันนี้ทำเป็นล็อกแล้ว วางกระเป๋ามันได้หมดไงเพราะว่า แบบนั้นมันวางไม่ได้
นั่น
ดูแล้วมันแคบ
เอาเดี๋ยวพ่ออ่อนเดี๋ยว
มาแล้วมาหาเอาใส่กันไปหากาแฟมากินไป
เซนไง
อืม
เห็นแล้วมันไม่ได้
ช่วงบ่ายยังพอได้กินกาแฟอยู่เลยเนี่ย
ถ้างั้นก็ไม่พัฒนาให้ใหม่หรอกร้านค้าน่ะ
อืม
เมื่อเมื่อคือเมื่อเช้าเนี่ยตื่นตื่นสายตีห้า มาแล้วมา เตรียมของใส่บาตรเตรียมใส่เต็มถาดแนวใส่บาตรพระมาสองรูปโอ้ยว่าซั่นว่า
เลี้ยงหน่อยเก็บ
ฮะ พระพระก็มามาบ่ถูกแบบว่าบางมื้อก็มาหลายรูปบางมื้อก็มาน้อยรูป
ประมาณนั้นนะจ๊ะ
พระอะไร
พระอยู่บ้านนั่นแหละบ้านนครพนม เมื่อเช้าเนี่ยเตรียมมัน
อีกประมาณ
หกหกองค์หกรูปเนาะเตรียมของใส่บาตรมาสองรูปเมื่อเช้านี่
ของก็จะออก
มีธุระเลย
จักพระกับธุระหลาย
ธรรมดา พระคนเดียว ตะกี้บริมีมือถือหรือพวกมันมีมือถือหรอ
อืม
เอาแบบ
โอ้
มันมีคนเจ็บคนป่วยแบบแบบมีคน นั่นน่ะก็โทรมาก็ติดกิจนิมนต์น่ะ
อืม
มันบ่แม่นว่าพระเพิ่น ถ่าได้บิณฑบาตอย่างเดียวเนาะ
อืม
เพิ่นถ่าจากกิจนิมนต์เด้เออเขา เฮ็ดบุญบ้านจังซี่
อืม
อันนี้มนต์ไปฉันข้าวที่วัดที่บ้านเนาะ
อืม
ลุง พี่กี้ขอตัดยอด
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุง
ตะครบออกหน่อยเองได้ไหม
ตรงไหน
พลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ยอดปลายตะครบมันบังหน้า